มีฝนนี่หรือฝนตกเหรอ
มีไปเลยกรุงเทพมีแต่ที่นี่ไม่มี
อ๋อฝนมันจะลงกรุงเทพหรือมั้ง
ครับทุกวันนะครับ
ทุกวันเลย อ๋อ
เย็นบ้างเช้าบ้างค่ำ
จากเดี๋ยวก็ลงปากใต้เลยสิ มันเรียนอะไรพฤศจิกา ลงปากใต้ นั่นนะเมืองเดียวกันก็เหมือนกัน ทางฤดูนี่ฤดูขนาดห่างกันประมาณเท่าไหร่ วิ่งรถอีกเกือบสิบสองชั่วโมง ไม่ใช่มันยี่สิบกว่าชั่วโมง จากนี้ไปกรุงเทพเก้าหรือสิบชั่วโมงจากนั้นไปปากใต้อีกสิบสองชั่วโมง ยี่สิบกว่าชั่วโมง เดี๋ยวนี้ขี่เหล็กกัน <laughs> รถขี่เหล็กขี่ขึ้นเครื่อง เหาะที่เดียวเลย <coughs> เพราะคนมันรวดเร็วมากเพราะคนสะดวกมากก็ คนไม่ได้คิดเฉยๆเลยบีบตัวเอง พอไม่ได้อย่างใจก็ดิ้นรน นี่คิดย้อนไม่ได้เฉยเพราะอันนี้เป็นนิสัยชิน ชินโดยไม่รู้สึกตัวนะจริงตามหลักธรรมชาติ ไม่บีบ มันบีบไม่ได้พอบีบมันก็ร้อน ธรรมชาติต้องให้รู้จักว่าเอออันนี้ไปด้วยเครื่อง มันสาเหตุอะไรอย่างนี้ที่คิดได้แต่ไม่ค่อยคิดย้อนไม่ได้ ย้อนไม่เป็น จึงคนทุกวันนี้จึงรีบเร่งมาก แล้วก็แทบจะไม่ได้พักผ่อนเมืองไหนจะเดินก็ไปเห็นกันนะจริงๆที่พวกเราไป รีบเร่งมากเลย ไม่ได้พักผ่อนชั่วโมงเพราะ การใช้ไฟฟ้าการใช้รถการใช้ทุกอย่างมีแต่เรื่องเร่งออกหมดเลย เร็วแต่มัน เสียเร็วก็ได้เร็ว เสียเร็วด้วยเหตุกับผลลงกันตรงนั้นเลย ผมคิดไม่เป็นนี่เลยแต่มีแต่ความอยากอยากให้เร็วอย่างเดียว แต่แรงเงินมาไม่เร็วไม่คิดเลย เดี๋ยวนี้มีจากเร็วอย่างเดียวเงินมาไม่เร็วคิดไม่ได้เงินไม่เร็วก็ต้องช้าไปตามระบบ คิดไม่ได้ ไม่ว่าใครล่ะ พระก็เหมือนกัน แต่ระบบนี้มันอยากได้เร็วๆโลกก็อยากหายเร็วๆเวลาตัวไปเองทำมาไม่ใช่ทำ แบบเร็วๆ ทำมามากมายก่ายกองเท่าไหร่ จะมาแก้กัน ถ้าไปคิดคนคิดเรื่องทำเป็นนี่ อยากให้เอาไปคิดเหมือนกันแต่มันไม่คิด พอฟังแล้วสักประเดี๋ยวออกไปนี่ก็ หายเงียบไปเลย เงียบไปเลย จริงๆแก้ตัวเองไม่ได้ อันนี้จะพูดเรื่อง คนอื่นก็เหมือนพูดกับตัวเองตัวเองก็เหมือนกันแหละเนี่ย ก็จิตมันดวงเดียวกันการปรุงมันก็ไปแบบเดียวกันเพราะอำนาจผลักดันมันมีอยู่ อันหนึ่งสอนธรรม เป็นธรรมเป็นเครื่องสนับสนุนเป็นเครื่องเบรกเป็นเครื่องห้าม ท่านก็เทียบเหมือนรถมีทั้งเบรกมีทั้งพวงมาลัย เบรกสำคัญที่เหยียบร้อยเลยไม่ไหวลงตะคองไปเลย มีทั้งพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ท่านก็ใช้สติปัญญาเหมือนกัน ควรเบรกก็เบรก ก็บอกไว้หมดใจใจตรงนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีสติปัญญาคุ้มครอง ลงทะเลไปหมด อย่างนี้มันลงทะเลไปเลย ลงทะเลหลวง โลกจึงร้อนขึ้นทุกวัน ลงทะเลหลวง มีแต่ความอยากล้นพ้นหมดไม่ว่าคนยากคนจนคนรวยความอยากล้นพ้นเลย ก็ลงทะเล ภาวนาก็อยากให้มันเป็นเร็วๆอะไรก็อยากเร็วๆเพราะสิ่งแวดล้อมมันบีบ ไม่คิดสิ แต่ย้อนเป็นกับต้นไม้กว่าจะใหญ่จะโตพ่อแม่เราเลี้ยงมากว่าจะใหญ่จะโต <coughs> คิดให้มันสมเหตุสมผลโอ้ยมันไปได้ดี อันนี้มันออกจ่ายเร็วแต่เงินมาช้านี่สิ นี่มันบีบตัวเองที่ที่เนี่ย มันไม่ดูฐานะ ไม่ดูกำลังทรัพย์ไม่ดูกำลัง ของตัวเองไม่ดูฐานะตัวเองมีแต่ความอยากเหยียบร้อยห้าสิบ ทำท่านหนึ่งสอนไว้พอดีพอดี ยุคนี้ยุคความอยากล้นพ้นเลย ล้นเมฆว่างั้น มันถึงขึ้นตั้งเครื่องบิน <laughs> ลงที่ประเทศไหน ทุกอย่าง ถ้าใครมีอิทธิฤทธิ์อิทธิฤทธิ์หมายถึงบุญญาฤทธิ์มีเงินมีทองเขาเอาบุญญาฤทธิ์ เราก็รู้จักฐานะตัวเองรู้จักใช้ทรัพย์เป็นรู้จักการอยู่การไปพอเหมาะกับตัวเองมันไม่เดือดร้อนอะไร อันนี้มันเกินฐานะที่ คนจนก็อยากนุ่น นั่งรถเบนซ์กาดาวนุ่นความอยากนี่ล้นเมฆ แล้วที่นี้ไม่มองที่ความทุกข์มันก็บีบตัวเองไม่แก้ดิ ถ้าไม่แก้เกิดมาพบใดชาติใดก็เท่าเดิม มีแต่ธรรมอย่างเดียวที่จะแก้จิตตัวนี้ให้ ลงเอ่ยให้ นำความสุขมาสู่ตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธรรมเท่านั้น แต่นี่พูดธรรมมันก็ยากมันไม่เหมือนกิเลส คิดเอาอันนั้นนี่ธรรมมันการฝึกการอบรมกว่าจะสร้างตัวขึ้นมากว่าจะสร้างร่านสร้างเรือนกว่าจะ สร้างตัวเองเป็นคนมีสติปัญญารู้จักเก็บรักษาให้มัน สร้างยากขนาดไหน นี่ไม่เคยมีใครอยากสร้างกันมีแต่อยากจ่ายกับอยากได้กัน ล้นไม่ ช่วยไม่ได้ กรรมของท่านว่าการงานแปลว่าการกระทำหรือกรรม ในการใช้หน้าหน้าที่การงานก็ดีใช้ทรัพย์ก็ดีนี่แปลว่ากรรมแปลว่าการกระทำหรือการใช้ แต่ใช้ตามอำนาจของความโลภก็แปลว่า กรรมไม่ดี ก็ต้องสร้างความเดือดร้อนให้พวกเรา มาคิดเดี๋ยวนี้มันแก่ตัวมันก็คิดไข้ควรคำหนึ่งโอ้โหพระพุทธเจ้าสมรู้คำทูจริงๆถามแดนโลกธาตุจะมาพูดเลยความรู้ ตอนนี้ได้รับจดหมายมาจากอะไรนะ กรมการศาสนาเดี๋ยวนี้ก็กำลังออกกฎกฎกฎว่าจะสอนพระให้เป็นนักเทศน์ กำลังแต่ก็ไม่ใช่สอนพระปฏิบัติกำลังสอนกำลังเขาแหมถ้าคิดย้อนเป็นไม่ได้ดูถูกไหม น่าจะย้อนดูว่าตัวเองเป็นฆราวาสทำไมจะมาสอนพระให้เทศน์ แหมมันน่าจะคิดสักหน่อย คิดไม่ได้เลย นี่มาจะจะไม่ได้ดูถูกนี่นะท่านว่าธนะทัตโถนี่ไม่ดูไม่ดูฐานะตัวเอง ชาติทัตโถธนะทัตโถโคตทัตโถจโยนโรท่านว่า อืม นี่ท่านว่ายิ่งเพราะความรู้ความฉลาด อืม ก็ยิ่งลืมตัวที่ลืมตัวก็ตังปลาพระมโตผู้ขังข้อนี้เป็นเหตุผู้ชิบหายนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเปี้ยเลย นะทันสมัยไหมว่างั้น ไม่ดูถูกไม่ได้เกี่ยวขึ้นกับชั้นชั้นวรรณะไหนถ้าลืมตัวแล้วแปลว่าตังปลาพระพุทโธมุขังข้อนี้เป็นเหตุผู้ชิบหาย พระพุทธเจ้าก็พัง ก็เรากินเหล้าเมาสุราอยู่ยังจะไปสอนพระ ถึงแม้ท่านจะไม่ดีท่านก็อยู่ใน พระท่านก็ยังดีกว่าเรา อันนี้กินเหล้าเมาสุรากี่โต๊ะกี่อะไรกันอยู่ยังจะมาอวดมาสอนพระให้เป็นนักเทศน์ มันดูแล้วมันก็ขำๆสักหน่อย คุณชายฟังเนี่ยมันขำๆขำแล้วถ้าเป็นเดือนตมานะมันคลื่นไส้เลยวันนี้ มันคลื่นไส้พวกนี้นี่เห็นไหมกำลังอีก ลืมเนื้อลืมตัวทำไมไปลืมล่ะ ก็ดูฐานะเราสิเป็นฆราวาสแม้จะนี้ก็ตามดูที่พระผู้ดีก็มีผู้ชั่วก็มีก็ย้อนหน้าย้อนหลังแต่ในหลวงเราก็ยังมีเป็นหมายเลขหนึ่งของของโลกว่างั้นนี้เป็นมาแต่กับไหนกันไหนพระมราชามหากษัตริย์ยิ่งพระเจ้ากับจักรพรรดิพระแม่อุจารก็พูดเมื่อสวรรคตก็ต้องทำเจดีย์คือเหมาะ ดังนั้นการหลวงศาสนาพุทธธรรมก็เด่นอยู่อย่างนี้ก็ย้อนลงมาย้อนหน้าย้อนหลังพระท่านเป็นประเภทไหนก็ตามนะถ้าท่านเป็นพระที่ทรงศีลทรงธรรมแล้วแม้จะมีกิเลสก็ตามเหนือเราแล้วอันนี้เรากินเหล้าเมาสุราเจเลเกตุง เล่นการพนันแช่แค่นี่จะมาสอนพระให้เป็นนักเทศน์ ฟังแล้วมันขึ้นใส่ ฟังไม่ขึ้นเลยก็สอนกันได้แหละด้านปริยัตินี่วันนี้เขาส่งมา มาส่งมาวันนี้เลยพระพวกไหนจะเป็นนักเทศก็ไปเราให้เขาสอนให้เขาสอนวิธีเขาบอกพูดไม่มีเทคนิคเขาว่าต้องใช้เทคนิคพูดเขาว่าเราขำ พูดที่ไหนมันขำอยู่นี่มันมาทุกมุมเลยนะนี่แหละว่าศาสตร์ เออศาสตร์จบวิชาศาสตร์ นั่นแหละหลวงปู่เอ้ยหลวงปู่ชาท่านว่า ศาสตร์ภาษาศาสตร์วิชาศาสตร์แหมมันก็น่าลืมเหมือนกันนะถ้าเป็นเราหรืออาจจะเก่งกว่าเขาก็ไม่รู้ พอยกให้เป็นรัฐมนตรีหรือด็อกเตอร์หรือเลขาธิการกรรมการศาสนาอะไรเนี่ย แหมมันน่าลืมนะถ้าพูดแล้วก็ดี นี่แหละถ้าขาดศีลขาดธรรมท่านนี่ว่า เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงเป็นเครื่องส่งเสริมธรรมชาติศีลธรรมนี้จะ ทำให้พอดีออกมาหมด การแสดงออกทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อทำแล้วมันจะรู้จักฐานะรู้จักควรหรือไม่ควร อันนี้ไม่มีเลยดับหมด เดี๋ยวไปโดนท่านผู้บริสุทธิ์แล้วจะไปสอนให้ท่านเป็นนักเทศน์ท่านก็ขำๆเลย จะสอนได้ยังไง ก็สอนหลอกลวงที่สอนอย่างนั้น วิธีไหนจะได้กล้วยง่ากล้วยหอมเขามากๆจะว่านี่ <laughs> ก็มีเทคนิคพูดเอาเงินเขาที่อย่างนั้นก็สอนให้หลอกลวงนี่ ก็พาไปเชื่ออย่างนั้นก็เสร็จเท่านั้นเอง วิชาหลอกลวง นี่นี่ธรรมชาติความจริงถ้าพวกนั้นฟังโอ้ยเขาเอาอาจจะถือค้อนมาตีหัวเผา นี่มันเป็นความจริงนี่ไหนมันก็ไม่ได้ดูถูกนะมันลืมได้ เวลานี้มันขาดศีลกับธรรมมากมันลืมนี่พออ่านแล้วตายที่นี่ แต่เขาสอนได้พวกปริยัติพวกน้อยๆกำลังอยากได้กล้วยเง่ากล้วยหอมไปองค์ไหนอยากให้เขาสอนเทคนิคการพูด ไปหาเอาเลยแล้วจะไปสอนพวกเขามีศีลมีธรรมพวกมีความรู้ ผู้มีความรู้ดีรู้จักดีจากชั่วไปสอนเขาก็หัวเราะเยาะทันทีเชิง แค่เชิงจะเอาเงินเท่านั้นรู้ทันทีเลยพวกนี้ อย่าหวังว่าได้ประโยชน์มีเขาเสื่อมศรัทธาดีไม่ดีไอ้พระเจ๊งไอ้ผู้สอนก็จะเจ๊งด้วยกันอีก ไอ้พระคนประเภทนี้ยกตัวอย่างพระพุทธการนางวิสาขานาถบิดากาเศรษฐีจิตตคฤหบดีนี่เป็นล้วนแต่พระโสดาบันพระจิตตาคาคือจิตตคฤหบดี นะ ไปที่ไหนนี่หนึ่งบุญญาธิการดอกไม้เพิงเขาเนี่ยบำเพ็ญที่ต้อย สร้างสมบูรณ์ไปที่ไหนไปที่ไหนเทวดาถ้าขนาดเป็นฆราวาสไม่เห็นเลือกแต่พาไปนั่นไม่มีดอกไม้บูชานี่จิตตคฤหบดีไปที่ไหนดอกไม้เพียงเขาเทวดาบูชานั่น เพราะบุญญาธิการสร้างมาความเหลื่อมล้ำต่ำสูงต่างกัน เราถึงพูดเนี่ยโอ้โห มามาอ่านดูว่านี่เลย มันเป็นโลกหมดเลย เอาไปคิดไปอ่านกันนะ เออเราคิดอ่านได้ได้ไปดูถูกเขามันเป็นหลักวิชาที่พากันชินมา ชินการการโกหกชินการหลอกลวงชินการต้มตุ๋นชินเล่ชินเหลี่ยมจนแก้ตัวเองไม่ได้เลย แต่นี้คนมีศีลมีธรรมมันไม่ชินอย่างนั้นความจริงพูดออกมามันก็รู้ทันที ใครจะไม่รู้ เนี่ยอาตมายังโง่ๆอย่างนี้เลยเรามาพูดดูสิแต่แต่ฟังที่ว่าจะไปสอนฟังให้เป็นนักเทศเทคนิคไม่พอไงฟังแล้วมันก็ยังขึ้นใส่ นี่แหละกรมการศาสนา อธิบดีก็แปลว่าใหญ่ที่สุดแล้วยิ่งแต่ครั้งพุทธกาลถ้าพูดอธิบดีหมายถึง พญานาคอย่างนี้มาเป็นอธิบดีเป็นอธิบดีของพวกนาคคือใหญ่ในนาคทั้งหมด ก็มีในเมืองนาคอย่างนี้ พวกนี้มีฤทธิ์มีอำนาจ นี่ก็มีอยู่ตามอำนาจของมนุษย์นะเพราะจะให้อำนาจมีฤทธิ์มีเดชสั่งยังไงก็ต้องว่าไป มีอำนาจแต่สั่งพลาดระวังสิ พอจับไม่ดอกก็หงายท้องมันดี จะไปสั่งกับท่านผู้บริสุทธิ์จะเป็นใครก็ตามถ้าผู้บริสุทธิ์รู้เชิงมัน พวกนี้ฉลาดถ้าบริสุทธิ์จริงๆนะจะไม่แย้ง หรือจะไม่ค้านต่อหน้าต่อตาอย่างนี้นอกจากมาลวนลามเหลือเกินก็โดนนอกบ้าง ถ้าคนมีเชิงหน่อยก็เอาถ้าคนไม่มีเชิงก็ไม่สนใจ ผ่านพูดก็ไม่สนใจเสียเวลา ไม่ไม่ได้ประโยชน์ จึงว่ามัน โอ้โหมาอ่านวันนี้ด่า นี่หลวงปู่ชาท่านว่าศาสตร์ไหนถ้าทิ้งพุทธศาสตร์เละหมดเลยนั่นเละเลย มันทิ้งพุทธศาสตร์มีแต่ทุตศาสตร์เข้าไป มีแต่โกหกหลอกลวงเก่งกว่าศาสดาแล้ว มันก็ต้องลืมตัวสิโอ้ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านมาเมืองไทยมืดหมด มันมืดเพราะอันนี้เอง มืดจริงๆแล้วก็สอนยากเลยพวกนี้ แล้วผู้สอนท่านผู้มีเมตตาท่านไม่ได้มีวิตกวิจารณ์อะไรหรอกไม่ ไม่เชื่อท่านก็ไม่สนเพราะกรรมของเขานี่รู้อยู่เต็มชัด ผู้รู้จักกรรมคือสาเหตุที่กรรมดีกรรมชั่วรู้ชัดเจนด้วยญาณ ไม่มีหวั่น แล้วก็ไม่น้อยใจแล้วก็ไม่แคร์แต่ไม่ได้ดูแคลนไม่ยกโทษ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ท่านว่ากัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม วางได้สบายนี่แหละผู้มีธรรมจึงเหนือกว่าคนที่มีกิเลส พวกเราเทียบดูสิพวกเราก็มีกิเลสด้วยกันอ้าวผู้ฟังก็มีกิเลสเทียบดูสิกิเลสมันให้ความสุขยังไง ที่มันหลอกลวงต้มตุ๋นกันมีความสุขหรือเวลานี้ อยู่ด้วยกันผัวเมียก็ดีลูกเล่ามาเกี่ยวข้องกันระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อยก็ดี ดีเหรอที่โกหกกันมีความสุขอย่างไรเอามาคิดไปเช่นนี้ทำไมจึงเก่ง วิธีปรับมันไม่ใช่ง่ายๆไม่ใช่วันหนึ่งสองวัน พระบางองค์มันกี่เท่าไหร่ถ้าจิตมันไม่ยอมรับหรือไม่หยั่งหรือไม่ชอบใจไม่เชื่ออย่างนี้อย่าหวังแก้ได้ ฟังก็ผ่านหูไปผ่านหูไป ไม่มีทางแก้น้ำตาไหลริน ถ้าฟังแล้ว น้อมเข้ามาสู่ใจปุ๊บใจยอมรับด้วยเหตุด้วยผลมันจะจ่อ มันจะมีวิธีมันขึ้นมาเวลาไหนมันก็จ่อวิธีหาวิธีแก้ไขตัวเองปลดเปลื้องตัวเองอันนี้มีทาง บอกเลยมีทาง อย่างนั้นไม่มีทางฟังแต่ความอยากอย่างเดียวมันจะถลายลงหมดเลย ถึงว่าธรรมชาติแม้ธรรมชาติจริงๆใครจะมาลบล้างได้ยังไงโกหกไม่ดีเท่านั้นเอง อันนี้ก็ยังพูดถึงแต่ไก่มันยังไม่ชอบพวกนี้ยังมันมันจะไม่ จะดีได้ยังไงแต่ไก่มันก็ยังไม่ชอบธรรมชาติโกหกมัน ทีนี้เอามาโกหกมนุษย์กันดียังไงโลกจะพังเวลานี้ก็เพราะเรื่องโกหก หยุดเลยถ้าใครคิดได้ พยายามปลดเปลื้องตัวเองออกจะมีหนทางเดิน คือก้าวเข้าสู่บรมสุขคือก้าวเดินแห่งชีวิตที่จะไม่มีปัญหาเกิดมาพบใดชาติใดจะพอมี ความสงบร่มเย็นภายในตัวและ บรรดาลูกหลานที่มาเกี่ยวข้องตลอดสังคมก็ดีขึ้นเรื่อยๆหากไม่แก้จุดนี้แล้วจะไปแก้ตรงไหน บรรดาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ซึ่งเลิศเลอหมดท่านแก้ตัวเองหมดเลย นี่เราก็พูดให้ฟังหมดถ้าใครไม่จะแก้ก็เอาเลยว่างั้นโกหกเก่งๆเอาให้เลิศเลอกว่าใครก็เอาลองดู นานไปเดี๋ยวเขาก็เอาไอ้อะไรเขาว่าไอ้ลูกกลมๆมันโยนใส่ปากกัน เสร็จ นั่นแหละอำนาจของโทษแห่งโกหก ที่แรกก็ไม่พอตัวก็เหมือนถ้ามันอิ่มตัวแล้วก็อยู่ไม่ได้ก็เหมือนนักเลงเต็มตัวเนี่ย ที่แรกก็ป้นเล็กป้นน้อยใหญ่ขึ้นไปใหญ่ขึ้นไปก็แก่มากๆจริงๆก็ไม่นานแล้วเราก็เห็นอยู่แล้วเห็นนี่ตั้งแต่เสียร้อยเสียเกียวเสียจิว นี่แรกก็เงียบก็ป้นหนักเข้าหนักเข้าผลสุดท้ายก็ถูกตำรวจลุมยิงหรือระเบิดคว้างเข้าไปเที่ยงหนัก นั่นแหละกรรมไม่ดี นี่อ้าวเดี๋ยวลองดูเราก็ได้เอาโกหกภรรยาเก่งๆหรือภรรยาโกหกสามีเก่งๆอ้าวต่างคนต่างโกหกไว้จะไงมันไม่นานพังในครอบครัวเลย เนี่ยธรรมชาติ ทำไมอยากฝืนอยากปืนอยากปีนเกลียวศาสดาแม่อำนาจกิเลสมันไม่ว่าท่านว่าเรานะ มันเอายากจริงๆจึงบอกว่านี่ดีเลิศจริงๆศาสนธรรมนี่เลิศประเสริฐเลิศเลอในแดนสามโลกธาตุ ใครเอาไปดีหมดไม่ว่าแต่พระสงฆ์พระสงฆ์ไม่ดีก็เท่าเดิม มาโกหกมาเล่นเล่ห์ก็เท่าเดิมโกหกตัวเองทำลายตัวเองปิดบังตัวเอง มันปิดบังตัวเองชอบปิดบังตัวเองอำนาจตัวนี้มันปิดมันปิดบังตัวเอง ตั้งแต่ภายนอกมันก็ยังปิดหลวงปู่ชาทั้งหลายแต่ผมงอกๆมันก็ยังเอาของมาโพกมาโปกไว้ไม่ให้มันดำมันปิดตัวเองท่านว่านี่ความปิดตัวเองลืมตัวด้วย หากเป็นของมันนี่ว่า แล้วก็นี่ก็พรรษามันก็อีกฉินเดียวเท่านั้นเองก็นับวันนับปีไปอย่างนี้แหละ บางทีคนมาถามเราก็สงสัยบางคนหลวงพ่อได้กี่พรรษา นั่นบางทีมันสงสัยพวกนี้มันจะมาถามเบิด ไม่มีพรรษาหรอกไม่มีเรามืดกับแจ้ง ดีก็ว่าอย่างนี้ไม่ใช่กับวันเดียว วันเดียวมันยังมองหาว่าจะไปซื้อศูนย์อีกศูนย์หนึ่ง คนทุกวันนี้แหม มันก็กระดึกมันกระดึกใจนะบางทีพูดปุ๊บมันก็เดือดทันที มันจะจับเป็นเบอร์บางทีเราเอ้ยไม่มีวันหรอกมือกับแจ้งว่างั้น มันก็ตกในใจเองบางทีอ่ะบางทีมองหน้าเขาถาม ถ้าถามอย่างนี้มันสงสัยว่าเรื่องเบอร์คนทุกวันนี้เชื่อใจไม่ได้ แค่มันอยากรวยเหลือเกินถ้าเรานิมิตได้แหมจะเอาลองพวกนี้ดู จะนิมิตเงินให้มันเต็มบ้านเต็มบ้านแต่ละคนละคนให้มันเสมอกันให้มันใจกี่น้ำมัน ความอยากมันจะมันจะดีไหมการบริหารเราจะท้าเลยถ้าภูมิไม่ถึงอ่ะไม่มีทาง เงินนี่บินหนีเหม็นปีกแต่มันไม่เชื่อนะพูดอย่างนี้มันอยากลองดูเหมือนกันลองก็แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะภูมิไม่ถึง ถ้างั้นเราก็ไม่เกิดมาเป็นคนเด่นล้ำต่ำสูงมีคนฉลาดคนโง่อยู่อย่างนี้สิ ก็ฝึกไม่ได้นั่นเองคนมีทรัพย์เขาก็ต้องมีสติปัญญามีบุญฤทธิ์ของเขาอะ แต่ถ้าประเภทหนึ่งนำมาซึ่งโทษอันนั้นจะโกยออกไปในทางโทษอย่างเดียวก็อย่าไปแคร์จะไปอัศจรรย์เลยผลสุดท้ายก็ทำลายตัวเองเจ๊ง นั่นฝ่ายต่ำ เดี๋ยวนี้โอ้โห เงินนี่นำหน้า อยากได้แต่เงิน เพราะมันหิวเหลือเกินเพราะบีบไฟฟ้าก็บีบ ค่าครองชีพทุกอย่างบีบหมด มีแต่นั่งคิดอยากได้อย่างเดียว โอ้ความอยากเป็นมันบีบเวลานี้บีบพวกเราหนักเลย ดีที่หลวงพ่อนี่คิดอยากได้ไงบางครั้งคิดอยากได้ป่า ก็คิดอยากได้ป่าให้สัตว์เราไปเห็นนกมันร้องเพลงเราก็ชอบคือเราเราตีเออมันร้องเพลงมันพูดกันแหมมันเพลินเลยเกิน เราก็ชอบไปอยากได้ป่าเพราะสัตว์จะได้พึ่งและพึ่งนี่พวกนี้ก็ได้พึ่งด้วยเก็บเห็ดกินด้วยเราคิดอย่างนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ได้เก็บเห็ดกินด้วย เขาก็ได้บรรเทาชีวิตเข้าไปวันหนึ่ง ไอ้พวกนี้คิดจะได้แต่เงินไปไปไป ได้เงินแล้วก็ไม่พ้นก็เอาไปเป็นหนี้สสกอีกหรืออะไรสกส เขาก็เลยบอกกสบ้านนั่นกสบ้านนี้ก็ได้ใส่ชื่อไว้แล้วไม่ดูถูกเลยขึ้นกสบ้านนั่นกสบ้านนี้วะ มันแย่จริงๆที่ทำไง เนี่ยอำนาจของกิเลส ไม่ได้ดูถูกใครผู้หนึ่งผู้ใดแล้วพูดมันเป็นหลักที่บีบพวกเรามากให้คิดหย่อนลดหย่อนผ่อนผันลงมาหน่อย ให้มันรู้จักฐานะตัวเองเราอยู่ฐานะคนสติปัญญาแค่นี้รวยขึ้นมาแล้วก็เอาไม่อยู่สมบัติไม่อยู่ สร้างตัวเองขึ้นมาที่ ด้วยความบากบั่น อาบเหงื่อตังน้ำท่านว่า เออวันนี้พูดให้ฟังก่อนยังพระพุทธเจ้าทรงสอนอนาถบิณฑิกเศรษฐี มหาเศรษฐีท่านว่าเงินที่ได้มาด้วยอาบเหงื่อตังน้ำด้วยมัธยัสถ์ด้วยการประหยัดด้วยมาทำได้มาด้วยการงานชอบไม่มีโทษ นั่นนะต้องรู้จักนะเงินสุขของฆราวาสมีอะไรท่านว่า หนึ่งสุขแต่การมีทรัพย์ท่านว่า สองสุขแต่การจ่ายทรัพย์บริโภคสามสุขแต่การไม่มีหนี้สิน ว่า สี่สุขแต่การทำหน้าที่การงานปราศจากโทษนี่สุขของฆราวาสยืนปักเลย สอนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจากนั้นแล้วต้องใช้ทรัพย์ให้มันเป็นรู้จักใช้ทรัพย์รู้จักจ่ายทรัพย์รู้จักเก็บทรัพย์ อันนี้โห เราก็เลยว่านี่ลูกหลานก็ไม่ดูถูกบ้านแสงอรุณไม่มีคนจนหรอกมีแต่เศรษฐีมีแต่โทรทัศน์หมดเลยเราดู บ้านไหนโอ้ยขนาดหลังเตี้ยๆมีโทรทัศน์ดูหมดเลยมีแต่คนรวยแล้วว่า มีแต่คนรวยบ้านแสงอรุณแต่รวยแบบไหนรวยแบบทุกข์ นั่งงับเพราะการดูการเพลินทุกข์ใจเพราะการดูการเพลินมันไม่อิ่ม <laughs> ลูกหลานจะไม่มันไม่อิ่มไม่พอ มันก็เลยทุกข์มากเลยนั่นแหละท่านว่านัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหามีความอยากล้นเหลือฝั่งเพราะความอยากนะอำนาจความอยากมันบีบพระพุทธเจ้ามามันบีบมนุษย์เหลือเกิน ท่านนึงพูดว่า ทุกข์เพราะความอยาก เลยขอบเขตเลยฐานะเลยกำลังตัวเองเลยจะมันมันเลยเข้ามาเลยเลยเถิด พอแต่ก่อนไม่เห็นมีถึงจะไม่เห็นลูกหลานทุกข์ถึงขนาดนี้เรามาอยู่ครั้งแรก เดือนพริกแปดหรือเดือนอะไรนะได้กินข้าวใหม่แล้วทำสวนทำอะไรกันอยู่สบายสบาย อันนี้โหดิ้นดูแล้วชักจะดิ้นไปไหนนะ ดิ้นไปก็เจอแต่ทุกข์อย่างเดียว หยุดถ้าใครคิดได้นะถ้าใครไม่คิดไม่ได้ก็ตามใจหยุดกลับมาทำอยู่ทำกิน นะอยู่ตามฐานะของตัวเองพออยู่พอกินไม่มีหนี้มีสินจบสุขของฆราวาส สุขของคฤหัสถ์ที่เราฐานะขนาดนี้อย่าสร้างหนี้สร้างสินขึ้นมาเลย ถ้าสุขมันโดยไม่มีหนี้สินนี่เงินได้บาทหนึ่งสองบาทสามบาทเป็นสมบัติของตัวเองล้วนๆล้วนๆถ้ามีหนี้สินจะต้องไปจ่ายเขาอยู่ตลอดเงินตั้งหลักไม่ได้ ต้องอดต้องทน อย่าให้มีหนี้มีสินขึ้นมา เงินจะได้เป็นของตัวเองมีบาทมีสลึง ถ้ามันเป็นแล้วก็เอาแหละที่นี่เอาไปคิดหน่อยหยุดถอยหลัง หาทำอยู่ทำกินพอปลดเปลื้องหนี้สินออกหนี้สินนี่มันตามไปทุกกับทุกกันอย่าเข้าใจว่าเห็นท่านจุคุณรีอธิบาย นะเป็นมันจะมาใส่หนี้ใส่สินกันอยู่นี่ดีไม่ดีเราก็ไม่มียานหรอกไม่มีอะไรจะแทนเขาอาจจะเป็นควาย รับใช้เขาก็ได้ นี่ อำนาจความอยากมันทำลายกัน นี่นะลูกหลานถึงแม้จะยากก็จนพวกเราอยู่ด้วยกันมานานนี่พูดถึงเรื่อง ไม่จนน้ำใจเราก็ชมตรงนี้รู้จักเข้าวัด รู้จักคิดถึงบุญถึงกุศลอันนี้ไม่จนน้ำใจพอไปไหว ถ้าจนน้ำใจไม่รู้จักศีลจักธรรมไม่รู้จักเข้าวัดไม่รู้จักเฉลี่ยเจียจานจนมากทีเดียวเลย อันนี้เกิดมาพบใดชาติใดน้ำตาไหลรินทีเดียว ทุกข์มากทีเดียวอันนี้เรายังชมน้ำใจไม่เข็นแต่ทุกข์แต่ไม่เข็นใจ รู้จักกราบไหว้และนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จิตยังเป็นกุศลอยู่อันนี้ควรน้อมระลึกถึงอยู่ พวกเรา อันนี้พูดให้พวกเราคิดอ่านเพราะจนจะออกพรรษาแล้ว เตือนพวกเราพี่น้องทั้งหลายที่อาตมาได้เกี่ยวข้องอาศัยพวกเราคนจนนี่แหละบิณฑบาตเตียงเทียบทุกวันทุกวัน เราก็เห็นคุณค่าถึงแม้จะจนก็ไม่จนน้ำใจเราก็เตือนไปทุกแง่ทุกมุมซึ่งมันเกี่ยวข้องกัน ไม่ได้ดูถูกดูแคลน นะคำว่าหลวงพ่อก็คือความเมตตาแนะนำสั่งสอนสิ่งใดที่ผิดสิ่งใดที่ถูกสิ่งใดที่เป็นพาให้พวกเราต่ำทรามก็ต้องชี้แจงพวกเราก็นำไปคิดไปอ่านอีกทีนึง นะมันจริงของหลวงพ่อพูดหมายถึง ให้คนนะปรับปรุงตัวเองก็มีวันจะเจริญ นี้มันไม่จนน้ำใจถ้าจนน้ำใจทุกไหนคนจนน้ำใจเสร็จทุกหลาย จนสมบัติอย่าจนน้ำใจ มีน้ำใจเฉลี่ยเจียจานกันยังให้ทานยังรู้จัก กราบไหว้ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั่นแหละเก็บออมไว้คุณงามความดีออมไว้ออมไว้ทุกวันทุกวันไหว้พระทุกวันทุกวันคิดถึงความดีทุกวันทุกวัน มันจะค่อยส่างออกมาไอ้ความอยากมันจะรู้ชัดเจน จะรู้จักจุดที่จะควรแก้ไข นั่นแหละธรรม ทางนั้นไม่รู้เรื่อง ไม่ว่าฝ่ายไหนฝ่ายไหนนะ นี่ก็พอรู้เรื่องสามภาวะไม่ใช่เก่งนะอย่าไปเล่าลือว่าหลวงพ่อวิเศษวิโสไม่มีกิเลสเต็มหัวใจ แต่พอรู้จักคิดอ่านหน่อยก็มาพูดให้พวกเราพิจารณาใครจะลือมาเท่าไหร่ก็ลือสิว่าเป็นพระอรหันต์เราก็รู้จักว่าหันหรือไม่หัน ใครจะมายกอะไรเราอิ่มหรือไม่อิ่มเราก็รู้จัก จึงว่าพอรู้เรื่องสามภาวะพอเข้าใจ จึงมาชี้แจงให้พวกเราได้คิดได้อ่านกันไปเป็นสติกันจะว่า อ้างไว้พากันจริง